มีอยู่วันหนึ่งพ่อพูดกับลูกสาวว่า ลูกเรียนจบพร้อมกับเกียรตินิยม นี่คือรถที่พ่อซื้อไว้เมื่อหลายปีที่แล้ว มันเก่าเลยทีเดียว เดี๋ยวพ่อจะซื้อคันใหม่ให้ แต่ก่อนอื่น ลูกเอารถคันนี้ไปขายให้พ่อก่อนได้ไหม ลูกจงขับมันไปที่ร้านรับซื้อของเก่านะ แล้วบอกเขาว่าลูกจะขายรถคันนี้ แล้วถามเขาว่าเขาจะให้ราคาเท่าไหร่ ลูกสาวเลยตอบพ่อว่าได้ค่ะพ่อ เธอขับรถด้วยความกระตือรือร้น แล้วรีบขับไปที่ร้านรถซื้อของเก่าทันที ไม่นานนัก เธอก็กลับมาบอกกับพ่อของเธอว่า เขาให้ราคาหนูแค่ 30,000 บาท แล้วบอกว่ามันสภาพแย่มาก พ่อเลยบอกกับลูกสาวว่าเอาอย่างนี้ งั้นลูกจงขับรถออกไปที่โรงรับจำนำนะ แล้วดูว่าเขาตีราคาให้ลูกเท่าไหร่ ลูกสาวจึงตอบว่าโอเค แล้วขับรถไปอีกครั้ง แป๊บเดียวเธอก็กลับมา แล้วบอกด้วยเสียงหน้าเศร้าๆว่าโรงรับจำนำให้แค่ 3,000 บาทเองครับพ่อ เขาบอกว่ามันเก่ามากๆแล้ว น้ำเสียงเธอหมดความมั่นใจอย่างเห็นได้ชัด พ่อจึงปลอบลูกสาวและบอกเธอว่าสุดท้ายแล้วลูกลองช่วยพ่อขับไปที่คาคลับหน่อย ซึ่งมันเป็นคลับของคนรักรถ แล้วจงเอาให้เขาดู แล้วดูซิเขาจะให้ราคากับเราเท่าไหร่ ลูกสาวยอมขับรถออกไปอีกครั้งอย่างไม่เต็มใจนะ แต่พอกลับมาเธอพุ่งเข้ามาหาพ่อ แล้วพูดด้วยความตื่นเต้นมากๆว่า พ่อที่คาคลับนั้นมีบางคนเขาขอซื้อด้วยเงินสดถึง 3 ล้านบาทเลยครับพ่อ เขาบอกว่ารถคันนี้มันคือ Nissan Skyline R34 มันเป็นรถระดับ iconic แล้วก็มีหลายคนเลยที่ตามหารถคันนี้อยู่ พ่อยิ้มแล้วจึงบอกกับลูกสาวว่าลูกจำไว้นะของสิ่งเดียวกัน แต่จะมีราคาที่ไม่เท่ากันในแต่ละที่ เพราะที่ที่ใช่มันจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี และถ้าไม่มีใครเห็นคุณค่าก็อย่าไปโกรธเขา เป็นไปได้ว่าเราอยู่ในที่ที่มันผิดแค่นั้นเอง ผมหวังว่าเรื่องนี้จะให้ข้อคิดและเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ผม Show Earth ยศธร สวัสดีครับ